คฤหัสถ์ คฤหัสถ์ พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ สังฆทาน สังฆทาน อาสนะ อาสนะ ชุดปฏิบัติธรรม ชุดปฏิบัติธรรม วันนี้ขอเสนอ สื่อธรรมมือเพื่อน้องตอน หน้าที่และมารยาทชาวพุทธ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้กราบพระรัตนตรัย ได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หมายถึง การที่ให้อวัยวะทั้งห้า คือ เข่าทั้งสอง มือและข้อศอกทั้งสอง และหน้าผากจรดพื้น การกราบมี3จังหวะ และจะต้องนั่งอยู่ในท่าเตรียมกราบ ท่าเตรียมกราบ ชาย ท่าเทพบุตร นั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้ง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง หญิง ท่าเทพธิดา นั่งคุกเข่าปลายเท้าราบ เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางบนหน้าขาเหนือเข่าทั้งสองข้าง ท่ากราบ จังหวะที่1 อัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก ปลายนิ้วชิดกัน เบนมือออกเล็กน้อย ไม่กางศอก จังหวะที่2 วันทา ยกมือขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบหน้าผาก จังหวะที่3 อภิวาท ทอดมือลงกราบ ให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน มือคว่ำ ห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือได้ ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่า ราบไปกับพื้น หลังไม่โกง หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ทำ3จังหวะให้ครบ3ครั้ง แล้วยกมือขึ้นจบในระดับของการไหว้พระโดยให้ปลายนิ้วชี้ จรดหน้าผาก แล้วปล่อยมือลง การกราบไม่ควรให้ช้าหรือเร็วเกินไป วิธีปฏิบัติขณะสนทนากับพระสงฆ์ ถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นเป็นพระเถระผู้ใหญ่ นิยมประนมมือพูดกับท่าน ทุกครั้งที่กราบเรียนท่านและรับคำพูดของท่าน เฉพาะสตรีเพศทั้งหมดแม้จะเป็นญาติกับพระภิกษุสงฆ์รูปนั้นก็ตาม ไม่นิยมสนทนากับพระภิกษุ2ต่อ2ทั้งภายในห้องและภายนอกห้อง ทั้งในที่ลับตาและในที่ลับหู เพราะผิดพระวินัยพุทธบัญญัติ เมื่อเสร็จธุรกิจแล้ว นิยมรีบลาท่านกลับ ไม่ควรสนทนาอยู่นานเกินควร เพราะเป็นการรบกวนเวลาของท่าน เมื่อจะลาท่านกลับ นิยมนั่งคุกเข่าตามเพศ กราบท่านด้วยเบญจางคประดิษฐ์3ครั้งแล้วเดินเข่าออกไป การแต่งกายไปวัด เมื่อจะไปวัดควรแต่งกายดังนี้ 1. เสื้อผ้าควรเป็นสีขาวทั้งชุด หรืออย่างน้อยก็เสื้อสีขาว ยกเว้นเครื่องแบบของข้าราชการ 2. เนื้อผ้าไม่ควรโปร่งบาง 3. การตัดเย็บควรให้หลวมพอสมควรไม่รัดรูป เพื่อสะดวกในการกราบไหว้พระและนั่งสมาธิ ผู้หญิงไม่ควรนุ่งกระโปรงสั้น หรือผ่าหน้าผ่าหลัง ควรนำผ้าคลุมเข่าไปด้วย เพื่อใช้คลุมเข่าขณะนั่งพับเพียบหรือนั่งสมาธิ 4. ทรงผม ผู้ชายควรตัดให้สั้น ถ้าไว้ยาวก็หวีให้เรียบร้อย การลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์ 1. ถ้านั่งเก้าอี้อยู่ หากพระสงฆ์เดินมา นิยมลุกขึ้นยืนรับ เมื่อท่านเดินผ่านมาตรงหน้า นิยมน้อมตัวลงยกมือไหว้ เมื่อท่านนั่งเรียบร้อยแล้วจึงนั่งลงตามเดิม 2. ถ้าคฤหัสถ์นั่งกับพื้นไม่นิยมลุกขึ้นยืนรับ เมื่อท่านเดินผ่านมาเฉพาะหน้า นิยมยกมือไหว้ หรือกราบตามความเหมาะสมแก่สถานที่นั้น ระเบียบปฏิบัติการรับสิ่งของจากพระสงฆ์ ขณะพระสงฆ์ยืนอยู่ หรือนั่งบนอาสนะสูง เดินเข้าไปด้วยกริยาอาการสำรวม โดยไม่เร็วหรือช้าเกินไป เมื่อเข้าใกล้พอสมควร ประมาณพอยื่นมือเข้าไปรับสิ่งของได้พอดี ยืนตรง น้อมตัวลงยกมือไหว้ และยื่นมือทั้งสองเข้าไปรับ พร้อมกับน้อมตัวลงเล็กน้อย สำหรับชาย รับสิ่งของจากมือท่าน สำหรับหญิง แบมือทั้งสองชิดกัน คอยรองรับสิ่งของ ขณะพระสงฆ์นั่งเก้าอี้ เดินเข้าไปด้วยกริยาอาการสำรวม เมื่อเข้าไปใกล้ประมาณ2 ศอกแล้วยืนตรง ก้าวเท้าขวาออกไป1 ก้าว แล้วนั่งคุกเข่าซ้าย ชันเข่าขวาขึ้น น้อมตัวลง ยกมือไหว้ แล้วยื่นมือทั้งสองออกไปรับสิ่งของดังกล่าวแล้ว เมื่อรับสิ่งของแล้ว ถ้าสิ่งของนั้นเล็ก นิยมน้อมตัวลงยกมือไหว้ พร้อมกับสิ่งของที่อยู่ในมือ ถ้าสิ่งของนั้นใหญ่หรือหนัก นิยมวางสิ่งของนั้นไว้ข้างตัวด้านขวามือ ขณะพระสงฆ์นั่งกับพื้น เดินเข้าไปด้วยกริยาอาการสำรวม เมื่อถึงบริเวณที่ปูลาดอาสนะไว้ นั่งคุกเข่าลง เดินเข่าเข้าไป เมื่อถึงที่ใกล้ประมาณ1 ศอกเศษ นั่งคุกเข่าตามเพศ กราบ3 หน ยื่นมือทั้งสองออกไปรับสิ่งของดังกล่าวแล้ว เมื่อรับสิ่งของแล้วนิยมวางสิ่งของนั้นไว้ข้างหน้าด้านขวามือ กราบ3 หน แล้วหยิบสิ่งของนั้น เดินเข่าถอยหลังออกไปจนสุดบริเวณที่ปูลาดอาสนะไว้ แล้วลุกขึ้นยืนกลับไปได้ ขณะเดินเข่า ร่างกายส่วนบนไม่เคลื่อนไหว ไม่ซัดส่าย ไม่โยกโคลงไปมา ไม่เอียงซ้าย ไม่เอียงขวา เฉพาะร่างกายส่วนล่างเท่านั้นที่เคลื่อนไหว น้องๆหนูๆควรรู้ไว้ กายเยนะสังวโรสาธุ การสำรวมทางกายเป็นการดี คำศัพท์ที่ควรรู้ สังฆทาน ทานที่ถวายแก่สงฆ์หรือภิกษุโดยไม่เจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง ประนม ยกมือขึ้นกระพุ่ม คฤหัสถ์ ฆราวาส ผู้ครองเรือน ผู้ไม่ใช่นักบวช